โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับจัดไปวันนี้เอาทุนเข้ามา10,000นะครับเพื่อนๆวันนี้จัดให้เด็กมันดูกับช่วงเวลา 1 ทุ่ม 33 ของวันที่1ครับเพื่อนๆเดือน7นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเป็นยังไงขอลองหน่อยละกันนะครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเป็นเกมใหม่ก็ว่าได้นะวันนี้เขาเรียกว่าเรียบร้อยเข้าแบบงงๆ พูดอยู่เข้าเฉย พอซื้อ free spin <laughs> นะครับจัดไปครับเพื่อนๆดูซิว่าวันนี้นะครับจะรอดหรือว่าจะร่วงนะครับซื้อ free spin ไปที่ 7,500 นะ ได้อยู่นะ ตำแหน่งนี้สวย อีก2เปิดสุดท้ายเรียบร้อยครับเม็ดนี้ 3,000มา เรียบร้อยมาให้เด็กมันดูกันก่อนครับเพื่อนๆ 3,100 ถือว่าไม่ได้แย่นะครับถูกหวยกันหรือเปล่าจ้าเด็กๆนะ แต่ผมนะครับเรื่อยๆนะฮะมาเอาในนี้กันดีกว่านะครับยังไงก็รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเรียบร้อยฮะ 7,500 ขอกดเอาละกัน bet 400 ไปเลย นะครับเผื่อจะเข้า scatter นะครับหรือว่ายังไงก็มารอดูกันได้เลยนะครับ คูณบึ้มว่ะเรียบร้อยครับ one more อีกตัวเดียว scatter เข้าเฉย bet 400ครับ เอาแล้ว งานนี้ไม่ใช่เล่นๆแล้วเพื่อนๆเข้าอีก8หมุนนะครับแบบกดเองครับเพื่อนๆโอเคมาดูกันหน่อยครับเพื่อนๆจะทะลุทะลวงเลยหรือเปล่า นะครับ เกมใหม่นะเกมพิกอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะครับไม่ทันได้ดูชื่อนะครับต้องขออภัยนะครับอยู่ในเกมค่าย PG ครับต้องบอกว่าไม่ใช่ที่ไหนก็มีนะครับอยากรู้ที่ไหนมีทางด้านล่างนะจ๊ะ กับช่วงเวลาที่ผมบอกไปยังเหลืออีก4บุญเรียบร้อยครับเพชรมาคูณ5 6เครครับสวย ขออีกสักนิดได้ปะ ขออีกสักนิดได้เปล่าคูณ6ครับ 1,900 ครับจบกันไปแบบสวยๆเลยนะครับไม่พูดเยอะครับเรียบร้อยครับบวกเข้ามานะครับเกือบหมื่นนะในระยะเวลานะครับไม่ถึง3นาทีนะครับเพื่อนๆคลิกเอาสำหรับเกมใหม่ค่าย PG นะครับหลังอัปเดตใหม่นะครับต้องบอกว่าไม่ใช่ที่ไหนก็มีอยากรู้ที่ไหนมีทางด้านล่างนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18ปีไม่ควรรับชมนะฮะวันนี้เอาเข้ามาหมื่นนะครับเอาออกไป 19,890 นะเพื่อนๆโอเคไว้เจอใหม่คลิปหน้าเลิกให้เป็นเย็นให้ได้แค่นี้ผมถือว่าเพียงพอเลิกได้เลิกครับเพื่อนๆอย่าอยู่นานนะจ๊ะไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ